สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง Armmaxvelx3 นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนการเล่นสกิลโคด้านะครับผมทำไมนักแข่งเนี่ยถึงชอบเอาสกิลโคด้าไปใช้กันจังเลยนะครับผมแล้วสกิลโคด้าเนี่ยมันเอาไปประยุกต์ใช้อะไรได้บ้างนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาบอกเกี่ยวกับโคด้านะครับว่ามันเอาไปใช้ยังไงได้บ้างนะครับผมประโยชน์นะเพราะว่าตอนนี้หลาย ๆ ทีมนะครับผมก็เริ่มจับโคด้าไปใช้แล้วนะผมไม่ว่าจะไปประยุกต์ใช้กับตำแหน่งระเบิด หรือว่าไปประยุกต์ใช้กับตำแหน่งตัวหน้านะครับผมแต่ที่ผมจะมาบอกในวันนี้เนี่ยจะเป็นการประยุกต์ใช้ในตำแหน่งระเบิดแบบโจนะนะครับผมว่าเขามีการวิธีการเล่นกันยังไงนะครับผมนะก็ไปดูกันเลยครับผม let's go ป่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราก็ต้องมาดูสกิลที่โจนะใช้จัดในการแข่งกันก่อนนะครับผมอย่างแรกเลยก็จะมีโคด้าแน่นอนครับผม key หลักของเรานะ2 EP 3ไนรีแล้วก็4ไครอสนะครับผมอ้าวหลาย ๆ คนก็อาจจะงงนะครับพี่เฮ้ยมันผุดไครอสขึ้นมาได้ยังไงครับผมคือเขาต้องการที่จะเล่นตัวหน้าเหรอถึงเอาไครอสมาเปล่าครับผมเขาจะเล่นตำแหน่งระเบิดนะครับก็สามารถสังเกตจากที่เขาเอาสัตว์เลี้ยงมาอย่างตัวลิงได้นะครับผมอ้าวทำไมถึงเป็นตำแหน่งระเบิดล่ะพี่ก็เพราะว่าโคด้านะครับผมมันจะเป็นตัวที่สามารถช่วยเปิดจุดทำให้เห็นศัตรูได้อย่างชัดเจนนะผมส่วนไครอสเนี่ยแน่นอน พี่แกไม่ได้กะเอามาเล่นกับปืนชาร์จธรรมดานะผมแกกะจะเอามาเล่นกับ M79 นะครับคือปืนนี้เนี่ยถ้าเอามาเล่นกับไครอสมันจะมีความคุ้มค่ามากเลยนะผมบอกได้เลยนะว่าใครที่ลงห้องซ้อมไปแล้วเจอคอมโบโคด้าไครอสนะผมบอกเลยนะว่าเจอ M79 ยิงลูกเดียวเกาะระเบิดนะผมแล้วโคด้าเนี่ยเวลาที่กดใช้สกิลมันก็จะทำให้เปิดตำแหน่งศัตรูนะผมทำให้เรายิง M79 ได้ง่ายขึ้นนะครับผมมันจะทำให้ไม่เปลืองกระสุนนะ สามารถใช้ดึงประสิทธิภาพของ M79 มาได้อย่างเต็มที่นะครับผมมีทั้งไครอสมีทั้งโคด้าบอกเลยว่าโคตรโกงครับ แล้วแน่นอนนะครับผมที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะผมก็จะบอก trick เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับโคด้านะผมว่ามันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้สกิลกับสกิลอะไรได้บ้าง หรือว่ามันมีความลับสกิลที่มันใช้งานยังไงได้บ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมโคด้านะมันจะมีจุดอ่อนอยู่ตรงที่ถ้าศัตรูรู้นะครับผมว่าอีกฝั่งเนี่ยกดโคด้ามานะแล้วถ้าศัตรูเนี่ยทำการย่อลงนะผมโคด้าก็จะไม่สามารถจับการเคลื่อนไหวของศัตรูได้นะผมหรือว่าสแกนไปมันก็ไม่มีค่าอะไรนะเพราะว่ามันจะเป็นการนั่งเพื่อตัดสกิลของโคด้าครับผมสามารถแก้ง่ายได้ตรงนี้เลยนะโคด้านะผมส่วนใหญ่นะที่ผมเห็นนักกีฬาอีสปอร์ต ในวงการ Free Fire เอาไปใช้กันนะครับผมหนึ่งเลยนะเขาไม่เอาไปเป็นตัวระเบิดก็จะเป็นตัวชาร์จหน้านะผมเพราะว่าโคด้าเนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะว่าโคด้าเนี่ยมันสามารถเปิดตำแหน่งศัตรูได้นะผมซึ่งเหมาะมากเลยครับกับคนที่เล่นตำแหน่งชาร์จหน้านะอย่างตอนนี้นะครับเหมือนจะมีสายฟ้าใช้นะผมแล้วก็ทางฟ a ลคอนนะทีมอย่างฟ a ลคอนใช้เป็นตัวอย่างทางด้านคนที่เข้ามาใหม่นะที่เข้ามาจากอาวิด้าอ๋อพีนะนะครับผมโอ้โหเกือบลืมชื่อเลยพีนะนะเขาก็ใช้เป็นตัวอย่างโคด้าในการชาร์จหน้าอยู่เหมือนกันครับตรงนี้นะนี่นะครับอย่างสายฟ้าเขาก็ใช้โคด้าในการชาร์จหน้านะครับก็บอกได้เลยนะว่าโคด้าเนี่ยมันนอกจากมันจะเอาไปชาร์จหน้าได้แล้วเนี่ยมันยังจะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในตำแหน่งระเบิดได้ด้วยนะครับผมแล้วบอกได้เลยนะว่ามันออกมาได้ค่อนข้างจะดีเลย เพราะว่าโคด้าเนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่ มันเปิดตำแหน่งใช่ไหมครับผมแล้วเวลาเปิดตำแหน่งเนี่ยเวลาเรากำระเบิด เวลาเราจะเซตระเบิดก็สามารถทำให้เราเนี่ยเซตได้แม่นมากขึ้นนะผมเราจะมีความแม่นยำในการเซตเพิ่มขึ้นแล้ว อย่างที่ผมบอกไปช่วงต้นคลิปนะครับผมว่า JOENA เนี่ยเขาต้องการจะเอามาเล่นกับ M79 นะผมแล้วมันจะทำให้เขาเนี่ยเพิ่มความแม่นยำและประสิทธิภาพในการคาดเดาเวลายิง M79 ได้แม่นขึ้นแน่นอนครับผม หลายๆ คนก็รู้นะครับว่าทรัพยากรอย่าง M79 เนี่ยกระสุนมีน้อยนะครับผมมากสุดยังมีแค่ 7 นัดเองนะครับผมก็มันก็ต้องใช้ให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุดนะครับผมแล้วก็ยิ่งผนวกกับเอามาเล่นกับไครอนนี่บอกเลยว่ายิงทีมีเกราะแตกอะครับ แล้วผมก็บอกได้เลยนะครับว่าสกิลของโคด้าเนี่ยมันเป็นสกิลที่หาข่าวได้ดีมากเลยนะผมถึงแม้ว่ามันจะใช้ได้แค่คนเดียวในทีมนะครับผมแล้วเวลากดใช้เนี่ยมันจะเห็นได้แค่คนเดียวในทีมนะตอนแรกเนี่ยที่มันเข้ามาแรกๆผมก็เข้าใจว่าโคด้าเนี่ยเวลากดมันจะเห็นทุกคนเลยนะผมแบบ4คนใช้งานพร้อมกันคือ มันก็จะขี้โกงเกินไปนะอย่างนั้น แต่จริงๆแล้วมันใช้ได้แค่คนเดียวนะผม แต่ต่อให้ใช้ได้แค่คนเดียวนะผมถ้าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่สื่อสารเก่งนะครับผมบอกทิศบอกตำแหน่งได้เก่งว่าศัตรูอยู่ตรงไหนมันก็จะเป็นสกิลอีกสกิลหนึ่งเลยนะครับผมที่ค่อนข้างขี้โกงมากในการหาข่าวว่าศัตรูเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนทิศอะไรนะผมเราก็จะสามารถสื่อสารแล้วก็บอกกับเพื่อนนะครับผมทำให้เพื่อนรู้นะว่าเออมันมีการเล่นที่อยู่ตำแหน่งนี้นะ สามารถ cover หรือว่าเข้าไปซ้อนหรือว่าเข้าไปช่วยเข้าไปชาร์จ หรือว่าแบ่งตำแหน่ง snipe ให้ครบได้ง่ายขึ้นนะครับผมบอกเลยนะว่ามันเป็นสกิลที่หาข่าวได้แบบมีประโยชน์มากนะครับผม แต่มันจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อเพื่อนในทีมของคุณนะผมสื่อสารเก่งนะสกิลนี้คือถ้านั่งเงียบเฉยๆนี่ก็บอกเลยนะครับเหมือนเอาสกิลมาทิ้งฟรีครับผมต่อให้เพื่อนคุณจะเล่นเก่งแค่ไหนนะแต่อยากจะให้คนที่เล่นนะครับมีการสื่อสารที่ดีตามมาด้วยนะครับผมไม่งั้นสกิลนี้เอามาก็เหมือนเอามาใช้แค่คนเดียวนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมเกี่ยวกับการรวบรวมสกิลการใช้งานของโคด้านะครับผมหรือว่าการประยุกต์ใช้ที่นักแข่งเอาไปใช้กันนะครับผมก็สรุปให้สั้นๆนะครับผมหวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ความรู้ตรงนี้ไปนะครับผมทุกคนจะได้ไม่ต้องมานั่งดูแบบเออพูดอะไรไปเรื่อยแบบมีน้ำไม่มีเนื้ออะไรเลยนะครับผมผมก็สรุปให้เนื้อเนื้อเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมใครที่คิดว่ามีประโยชน์หรือว่าอยากให้เพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม